สวัสดีครับ พบกับผมช่อง L&R story กันอีกเช่นเคยนะครับ เรื่องราวที่ผมสนใจและอยากจะทำนะครับ ผมมาวันนี้กลับมาอยู่กับเจ้าสตอมเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมจะทำอะไรมันนะครับ ผมไปได้ลูกปืน อัปเกรดคอมานะครับ เป็นลูกปืนตัวหนอนนะครับ ลูกปืนในพวกนี้ลูกปืนตัวหนอนพวกนี้มันจะทนกว่าลูกปืนที่เป็นพวงนะครับ ซึ่งที่ใส่อยู่กับ ตัวสตอมเนี่ยมันเป็นลูกปืนแบบพวงนะครับ ผมก็จะเปลี่ยนนะครับ ชุดนี้ เป็น งานสร้างครับ ซื้อมามีคนทำขายอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะ ทิ้ง ช่องทางการซื้อไว้ให้ข้างล่างคลิปนะครับผมเดี๋ยวใครสนใจจะเอาไปใส่ได้หลายรุ่นนะครับ พวกสตอม AJ พวกอะไรพวกนี้ใส่ได้นะครับไลออนพวกนี้ใส่ได้ ก็มาดูขั้นตอนวิธีการใส่เลยนะครับ ว่าใส่ไปแล้วมันจะพอดีหรือเปล่า มันจะแน่นขึ้นหรือเปล่านะครับ แต่ว่ารถผมในคอยังไม่ได้หลวมนะครับ เพราะว่า มันเกือบจะหลวมไปรอบนึงแล้วแต่ผมขันบีบเข้าไปอีกนะครับ ก็เลยรู้สึกว่าอยากจะเปลี่ยนอัปเกรดขึ้นให้มันดีกว่านี้นะครับ เพราะว่า ลูกปืนตัวนี้อย่างที่บอกครับ มันดีกว่าลูกปืนแบบพวง โอเคครับ เดี๋ยวเราไปใส่กันเลยครับ ครับเรามาพูดถึงขั้นตอนการถอดคร่าวๆนะครับ อันดับแรกนะครับ ถอดล้อออกถอดโช้คออกนะครับ ถอดกาบหน้าออก ถอดแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมันจะเจอเองว่ามันต้องถอดอะไรต่อนะครับ เดี๋ยวเรามาถอดล้อถอดไอ้ส่วนนี้กันก่อนเลยนะครับผม พอถอดออกข้างในก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนที่เราต้องถอดต้องคือตรงนี้นะครับ จะมีน็อตตุ๊กตาคอ แล้วก็น็อตล็อก แผงคอนะครับ ตรงนี้ cable tie ตรงนี้ก็จะตัดออกไปเลยนะครับ ค่อยมัดใหม่นะครับ ตัดเลย เพื่อให้เอาสายไฟออกนะครับ ที่มันเกะกะอยู่ นี่นะครับเขารัดมา3เส้นก็ตัดหมดเลยครับ ค่อยมัดใหม่ สายไฟมันก็จะแยกออกได้ครับ เราก็จะเห็นน็อตแบบชัดเจน ประมาณนี้นะครับ แล้วผมจะถอดน็อตตัวนี้นะครับ แล้วมันจะสามารถดึงชุดแฮนด์ขึ้นได้เลยนะครับ แบบนี้นะครับ
Okay.
เราก็ หาอะไรมาตั้งไว้รองไว้ก็ได้ครับ หรือจะปล่อยไว้ก็ได้ ถ้าสายอะไรมันไม่ตึงจนเกินไปนะครับ ผม ปล่อยอย่างนี้เลยนะครับ ผมปล่อยไว้อย่างนี้เลยนะครับ เพราะว่าสายไฟมันดูแล้วมันไม่น่าจะมีอะไรขาดครับ ค่อนข้างแข็งแรงอยู่ ปล่อยไว้เลย เราก็ มาขันชุดคอกันครับ ผมมีใหญ่0.24นะครับ ผมใช้คีมล็อกเอา ก็นี่เป็นถ้วยลูกปืนเดิมนะครับ พอตอกแล้วก็จะเอาขึ้นได้นะครับ เอาออกมาได้ เล็กมากเลยนะครับ โอ้โห แบบ เนี่ยครับ ของใหม่ที่เราจะใส่ไปเนี่ย เป็นถ้วยลูกปืนตัวใหม่คือตัวนี้นะครับ คือตัวใหญ่เลย แล้วลูกปืนมันก็เป็นลูกปืนแบบตัวหนอนนะครับ แบบนี้ ดูความต่างของลูกปืนเนี่ยครับ เนี่ยครับ ลูกปืนของเดิมกับของใหม่ต่างกันไหมครับ แค่นี้ก็รู้แล้วว่าอันไหนมันจะทนจะแน่นกว่ากันนะครับ ข้างในจะมีถ้วยลูกปืนที่เขาอัดมาแล้วเรียบร้อยนะครับ เราก็แค่อัดจระบีแล้วใส่แทนเข้าไปนะครับ ทั้งชุด เราจะตอกถ้วยคอตัวนี้เข้าไปก่อนนะครับ ข้างล่างก็มีถ้วยลูกปืนเดิมต้องเอาออกนะครับ นี่นะครับ ถ้วยลูกปืนเดิมสีเงินเงินนี่นะครับ ของข้างล่างเราต้องตอกออกนะครับ ผมกำลังมองอยู่ผมจะหาวิธีเอาออกยังไง
Okay.
มันต้องใช้ตัวกระตุกลูกปืนนะครับ โอเค เดี๋ยวผมหาวิธีเอาถ้วยล่างออกก่อนนะครับ ผมไม่มีตัวกระตุกลูกปืนนะครับ ในการที่จะเอาถ้วยลูกปืนข้างล่างออก แล้วจะหาสกัดที่มันยาวขนาดนั้นก็ไม่มีนะครับ ผมก็เลยจะเอาเนี่ยนะครับ เอาคอมันเลยนะครับ คอมันเนี่ยมีความยาวพออยู่แล้วนะครับ เพราะว่าด้านนี้มันไม่ได้มีเกลียวมีอะไร เพราะเกลียวมันอยู่ช่วงนี้นะครับ ผมจะสวมลงไปแล้วก็ตอกเลยนะครับ ออกเหมือนกันนะครับ ใครไม่มีหรืออยากจะเปลี่ยนเองก็เอาวิธีนี้ก็ได้นะครับ ตีเลยนะครับ โอเค หลุดแล้วครับ 2 ครั้ง นี่นะครับ ถ้วยลูกปืนเดิมของมันที่อยู่ด้านล่างนะครับ ส่วนของใหม่นี่นะครับ หนากว่าเดิมนะครับ แต่ลูกปืนความหนาความใหญ่อะไรนี่ต่างกันคนละเรื่องนะครับ ถ้วยลูกปืนคือตัวนี้นะครับ ไอ้ตัวนี้คือตลับลูกปืน ลูกปืนแบบตัวหนอน ลูกปืนมีตำหนิอยู่นิดนึงนะครับ ลูกปืนมีตำหนิอยู่นิดนึง แต่อันนี้ผมก็คิดว่าคนขายก็น่าจะไม่รู้หรอกครับ ไม่เป็นไรครับโอเคผมไม่ซีเรียส ใช้ได้เหมือนกันครับ เราก็จะมาใส่ถ้วยคออันใหม่ตัวข้างบนนะครับตัวนี้นะครับ มันจะฝืดๆมันต้องฝืดอย่างนี้นะครับเพราะว่ามันฟิตเนี่ยมัน ถ้าใส่ไปแล้วหลวมเลยนะไม่ใช่นะครับหา อะไรก็ได้นะครับตอกลงไปแต่ ถ้าเป็นผมผมจะเลือกใช้ไม้หรืออะไรรองแล้วก็ตอกข้างบนนะครับ ดังเพะนะครับสุดแล้วนะครับ ครับ ถ้วยลูกปืนบนก็ตอกเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนถ้วยลูกปืนล่างอันใหม่นะครับ ผมก็ได้ตอกเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ของเดิมอยู่นี่นะครับ ของเดิมอยู่นี่นะครับ อันใหม่ตอกเข้าไปแทนละ ส่วนไอ้ตัวที่อยู่กับคอมันจะมี ตัวถ้วยลูกปืนล่างที่มันติดอยู่อย่างนี้นะครับอันนี้ก็ตอกออกไปนะครับตอกออกไป ซีลตัวนี้ ผมตัดนะครับ ตัดแต่งนะครับยางกันฝุ่นตัวนี้เพื่อที่จะให้มันใส่ได้ อันนี้ผมตัดออกไปแล้วนะครับเนี่ยส่วนที่ตัดออกไป เพราะว่าลูกปืนพวกนี้มันไม่มี ยางกันฝุ่นไม่มีซีลกันฝุ่นมาให้นะครับลูกปืนตัวหนอนถ้าเป็นพวกลูกปืนแบบตลับนะมันจะมีซีลในตัวนะครับแต่ตัวนี้ไม่มีผมก็เลยอยากให้มันมีไว้หน่อยดีกว่าไม่มีนะครับก็ตัดแต่งให้มันใส่เข้าไปได้ เพราะว่าถ้าบ่าลูกปืนเราสวมเข้าไปมันจะลงมาชนตรงนี้นะครับข้างล่างเลย แล้ว น้ำฝุ่นก็จะเข้าได้นะครับเนี่ยมันไม่มีซีลนะครับ โอเคครับแล้วก็มาอัดจาระบีกันนะครับ ครับเราก็จะมาเตรียมลูกปืนกันนะครับ จาระบีที่ใช้ก็เป็นจาระบีสำหรับลูกปืนล้อเลยนะครับของเทนนะครับซื้อมานานแล้วนะครับกระปุกนี้ นานมาก จาระบีข้างในมันจะไม่มีลูกปืนนะครับถ้าเราทาอย่างนี้เฉยๆ นะครับเอามาทาอย่างนี้เฉยๆมันจะไม่เข้าไปข้างในนะครับแล้วเราต้องทำยังไงนะครับการอัดลูกปืนล้อ จาระบีมาใส่ที่มือครับจับอย่างนี้นะครับกด เห็นไหมครับจาระบีมันจะทะลักเข้าไปข้างในแล้วจาระบีมันจะไปอยู่ข้างในถ้าเราทา เฉยๆมันจะอยู่แต่ข้างนอกนะครับมันจะไม่เข้าไปข้างในทำให้จาระ บีหล่อลื่นไม่ทั่วถึงลูกปืนล้อก็จะอายุการใช้งานก็จะสั้นลงนะครับ เอาแล้วบอกว่าทำไม ใส่เข้าไปแล้วมันหมุนหมุน มันก็เข้าไปเองแหละครับ มันก็ใช่ครับแต่กว่ามันจะเข้าไปได้ก็คือมันไหม้ไปแล้วนะครับ ยิ่งลูกปืนยิ่งเอามาใส่ลูกปืนคออย่างเงี้ย มันหมุนรอบตัวเองไม่ได้นะครับมันหมุนได้แค่หมุนไปแล้วก็หมุนกลับ เพราะฉะนั้นทำแบบนี้ดีที่สุดครับ เนี่ยครับพอกดมันก็จะทะลักขึ้นมามันก็จะเข้าไปอยู่ข้างใน ทำให้รอบนะครับ ทั่วแล้วก็ วางไว้ครับ อันนี้คือจาระบีมันจะเข้าไปเต็มลูกปืนแล้วครับ อันนี้ใช้งานทนทานแน่นอนครับแบบนี้ มี2อันเองนะครับไม่ได้เสียเวลามากเท่าไหร่ จะเละๆหน่อยนะครับถ้าทำอะไรเกี่ยวกับจาระบี เนี่ยนะครับมันจะทะลักขึ้นมาข้างบนนะครับสวยงามนะครับแบบนี้ นะครับเห็นไหมมันจะทะลักขึ้นมาครับ แสดงว่าข้างในมันเต็มแล้วมันทะลักขึ้นมา นี่ครับก็แค่นี้ครับ เราก็เอาไปทาที่ถ้วยอะไรให้เรียบร้อยด้วยนะครับใส่ทั้งใน ไปทาที่ถ้วย นี่นะครับที่ถ้วยก็จะ ทาจระบีเรียบร้อยนะครับ ข้างล่างก็ทาเรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็ เอาจระบีตัวเอา ลูกปืนข้างล่างประกอบไปเลยนะครับแบบนี้นะครับ มันไม่ได้ฟิตมากนะครับไม่ได้ตอก ถ้าของใครฟิตก็ตอกนะครับแล้วมันก็จะอยู่แบบ อย่างนี้นะครับพอดี ก็เอาไปใส่ได้เลยครับ พอมันสวมจากข้างล่างขึ้นไปนะครับ มันก็จะไปโผล่ข้างบนก็ก้มดูหน่อยว่ามันพอดีหรือเปล่า ลูกปืนตัวข้างบนนะครับที่เราอัดไว้ก็ใส่เข้าไปนะครับ ตัวล็อกคอนะครับล็อกลูกปืน จาระบีที่เกินๆก็ไปป้ายออกไปก็ได้นะครับ คอไม่ได้สูงไม่ได้เตี้ยขึ้นนะครับเพิ่มขึ้นแค่ความแข็งแรงนะครับ ทำอะไรเกี่ยวกับจาระบีนี่มันเละจริงๆครับจับตรงไหนก็มันลื่นไปหมด ตอกคอครับตอกคอ ครับแน่นแล้วครับแน่นแล้วผมก็จะ คลายมันออกหน่อยนึงนะครับ พอแน่นแล้วคลายออกหน่อยนึงนะครับ โอเคคลายออกหน่อยนึงเพื่อให้มันมีระยะครับแล้วมันก็จะ หมุนง่ายๆนะครับทีนี้ ก็ใส่น็อตล็อกครับ ไอตัวนี้ขันแน่นได้เลยนะครับ ใครมีประแจใช้ประแจนะครับผมไม่มีประแจที่มันใหญ่ขนาดนั้นอนาคตน่าจะต้องได้ซื้อแหละครับ จริงๆเวลาขันเราต้องจับ ตัวที่เป็นตัวล็อกลูกปืนไว้นะครับไอ้ตัวนี้มันตัวล็อกอีกทีหนึ่งเพื่อไม่ให้มันคลายนะครับถ้าเราขันเลยมันจะหมุนไปตามกันเห็นไหมครับ แต่ผมไม่มีที่จับผม อาศัยผมเคยทำนะครับพวกนี้ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับผมก็ประกอบกับ โอเคได้แล้วครับ ก็จะประมาณนี้ครับส่วนที่ใส่เข้าไปลูกปืนตัวใหม่นะครับ ข้างล่างก็เหมือนเดิมนะครับมองไม่เห็นอะไรข้างล่างไม่ได้ใส่อะไรมันใส่กลับเข้าไปตรงในคอถ้วยเดิมได้เลยนะครับ โอเคเดี๋ยวผมมาประกอบแฮนด์ประกอบอะไรนะครับ ใส่ชุดแฮนด์กลับคืนนะครับ ขันน็อตนะครับ ครับก็รัด cable tie อะไรเรียบร้อยนะครับที่ตัดออกของเดิมมันก็ประกอบล้อประกอบโช้คประกอบล้อครับไม่มีอะไรก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการอัปเกรดคอของสตอมนะครับเปลี่ยนลูกปืนนะครับผมเปลี่ยนลูกปืนคอเพื่อให้มันแข็งแรงขึ้นไม่ให้มันหลวมนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นแนวทางสำหรับใครหลายๆคนที่หาวิธีที่จะแก้ไขปัญหาในเรื่องคอรถหลวมนะครับผมก็ ผมว่ามันน่าจะเป็นวิธีที่ดีนะครับชุดอัปเกรดลูกปืนนะครับมันใหญ่ดูแข็งแรงขึ้นเพราะว่าลูกปืนตัวหนอนแบบนี้มีความแข็งแรงค่อนข้างสูงนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ยังนะครับยังไม่จบคลิปผมมีอะไรจะให้ดูครับ ดูความเร็วที่เปลี่ยนไปของรถผมนะครับเกียร์1นะครับ เกียร์1ได้48นะครับเกียร์2นะครับ เกียร์2ขึ้นไป97นะครับเกียร์3นะครับ139 140นะครับ สำหรับวิธีการในการทำติดตามได้ที่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ